เปิดยังไงวะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ
ดอกเข็มครับ
เปิดยังนี่ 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 เลิกงานแล้วครับพี่น้อง เลิกงานแล้วครับ
แล้วมันเปิดยังไงวะ
เลิกงานแล้วพี่น้อง ได้หยังมาใหม่อีก ฮะ ได้หยังมาอีก
มันบลูทูธแบบไหน ลำโพง
ลำโพง สั่งลำโพงบลูทูธ <laughs> โชว์ สั่งลำโพงบลูทูธมาพี่น้องเอ้ย
มันบลูทูธแบบไหนวะ
บลูทูธแบบไหนบ่เป็นอีกต่างหากบาดเนี่ย เอา เลิกงานแล้วพี่น้อง กำลังเดินทางกลับ เฮ็ดเป็นเบิดเลย
อันนี้มันชื่ออะไร โอ้ อันนี้มันชื่ออะไร มันว่าดังไหม
ซื้อมาจักบาท
ซื้อมา 400 กว่าได้นี่
400
เออ มันเสียบแบบไหน USB ไม่ยาเฮ็ดของหวา
400 พี่น้อง ลำโพงบลูทูธ จะเฮ็ดของหลาพะนะ จับก็บ่ได้
มันทำจังไดนี่ มันไม่มีเครือข่ายเลยนี่
มักอันใดก็ซื้อเอา ซื้อเอา สั่ง
ทำไมมันติ้ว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 แบบ
มันไม่มีเครือข่ายหรอมั้ง
อันนี้ก็ปิด ออฟแปลว่าเปิด ออนแปลว่าปิดดิ ใช่ไหม
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ใจเย็น
ไม่ อย่ามา อย่ามา
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ใจเย็น
มันยังบ่ทันได้เชื่อมเลย มันหาบ่เจอ ที่ มาแต่เขาแบ่งครึ่ง
เอ้า มันเป็นเงิน
เขาให้จังได๋
เขาให้ไปโหลด เอ้ย ให้ไปลงทะเบียนอยู่ในแอปที่อ้ายส่งลิงก์ไปให้เด้อ เป็นเงินเฮาละ ส่ำเงินเฮาละไป เฮาต้องเอาละ ก็ต้องได้ใช้คือเก่าเอาบ่เอาก็ต้องได้ใช้คือเก่าก็ต้องเอาแหล้ว เอาบ่เอาก็ต้องได้ใช้ ได้ใช้จ่าย เราก็ต้องเอา เราต้องโหลดลงสมัครเอาเลย
มีแต่แตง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  เจ้าก็บ่บลูทูธให้ข่อยเนาะ พี่เจ้าก็มาแตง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 
หาบลูทูธบ่พ้อเนาะ
ที
ต่อเครื่องต่อนี่บ่ได้
ทีสปีกเกอร์เหรอ มันชื่ออะไรวะเครื่องเนี้ย เจ้าชื่ออะไร
<laughs>
บอกข้าหน่อย
ป้าวันนี้ก็ติดไฟแดงละยาวตัว
เจ้าชื่ออะไร เด้
นั่นได้แล้ว
นี่ ทีสปีกเกอร์ เดี๋ยวเปิดเพลงที่มันบ่ต้องมีลิขสิทธิ์
มีอยู่ติ
มี
เพลงหยัง
ลอง
ค้นหาแต่บ่มีลิขสิทธิ์ ได้ของใหม่อีกแล้วพี่น้อง ได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว
เออ ดังแล้ว
แม่นอยู่ว่ามีลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
บ่มี
เพลงหยัง
All these people so
แม่นบ่
บ่มี
Have you seen them?
เออ ดังม่วนมากแล้ว บ่ต้องไปติดหรอก ไอ้เครื่องเสียงนี่
เบาแน่ เบาแน่ เบาแน่
But then you walk through the door.
แน่ใจนะบ่มีลิขสิทธิ์
Sorry, I couldn't ignore how you making me
ช่องว่านดังเรียบร้อยเต็มๆ <laughs> ว่านผ่านกฎ ถือลิขสิทธิ์ซวยเด้
จะหักใช่ปะ
จอดซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ
ลูกพี่บีบแตรใส่แป๊ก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 อยู่
ยกเลย ก๋วยเตี๋ยวผู้ละถุงพี่น้อง เช้านี่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกผู้ละถุงครับผม
เตี๋ยวป๊อกป๊อก เตี๋ยวป๊อกแป๊ก เตี๋ยวป๊อกป๊อก เตี๋ยวป๊อกแป๊ก
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกผู้ละถุง
เอาปิดรถดิ
บ่ได้ปิด สต็อปนี่ไว้ซื่อๆ เนี่ย
จะมาเล่นข้างหลังเด้อ
<laughs> ขี้ถี่เลย
สั่งสีเขียวไปได้ สีเขียวบ่มี
ขี้ถี่ ขี้ถี่ มีการขี้ถี่
เตรนเตรน
เล่นกล้องอะ เล่นกล้องอะ
สิเปิด สิเปิดแล้วเด้
เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อีหนู ใจเย็นๆ อีหนู แต่คือว่าเมียคือว่าหิวนอน พ้อเพลงหูผึ่งเลยติ
ก็หิวนอนอะ
เลี้ยวเลี้ยวรถมาแล้วรถมาแล้ว
มันให้เฮ็ดได้บ่มันนั่น หนูเห็นเขาเฮ็ดอยู่เมื่อคืนนี่เขาอีเก๋
ยังไอ้ลงมื้อเช้าไอ้ลงเรียบร้อยแล้วยืนยันแล้ว แต่แล้วมายืนยันแล้วว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จน้องใช่ไหม เดี๋ยวจะลงให้
บ่ต้องไปท่องอ้ายพุ่นน่ะล่ะสิฟังเพลงบ่
ใกล้ฮอดแล้ว
ประชาชนลงทะเบียนใหม่
ฮอดที่พักแล้วครับผมมื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวคนละถุงแล้วครับกินครับ เช้านี้ครับ โอ้ยลุกขึ้นลุกด้านหน้า
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ดีสำบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ยบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
บาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ้าวลูกพี่บ่าวบ่